ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ นะ <sighs> เดี๋ยวผมขอมาอธิบายก่อนนะครับนะเรื่อง ของเกม King of Fighter All Star นะครับนะตอนนี้คือผม โดนระงับนะครับนะบัญชีนะครับทาง Twitter นะเพราะว่าตัวเกมเขาไม่ได้แบนผมนะครับ ทาง Twitter คือแบนผมไปที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ทำการ แจ้งทาง support เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็กำลังรอทาง support แก้อยู่นะครับนะตอนนี้ ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันจะมาตอนไหนเด้อ นะครับนะ อย่างแรกเลยนะครับก็คือที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะครับนะ ซึ่งตอนนี้คือผมคิดว่า ต้องรอทาง Twitter นะครับนะ ปลดระงับก่อนผมก่อนนะครับถึงจะสามารถเล่นเกมได้นะครับ ตอนนี้คือผมไม่สามารถเล่นเกม King of Fighter All Star ได้นะครับนะ ซึ่งผมอาจจะมี Server Global อยู่นะครับนะเป็น ID ใหม่ กำลังปั้นอยู่นะครับนะซึ่ง ผมอาจจะมารีวิวตัวละครไม่ได้นะครับนะเพราะว่าตัวละครผมไม่มีนะครับ นะซึ่งอาจจะพูดได้ว่า skill ข้อดีข้อเสียยังไง แต่ผมอาจจะไม่มา preview แบบนั้นไม่ได้แล้วนะ อาจจะมา preview skill นู่นนี่นั่นนะครับนะแบบมาเก็บ footage ไม่ได้แล้วนะครับนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ที่ผมไม่ได้ลงคลิปเพราะว่าก็เป็นเพราะว่าผมโดน ID ระงับนะนั่นเองนะครับนะก็ขออภัยสำหรับทุกคนด้วย นะครับนะเดี๋ยววัน พรุ่งนี้นะครับนะก็คือประมาณสัก 4-5 โมงนะผมจะมา live stream นะครับเล่น Global กับเพื่อนๆแล้วกัน นะ โอเคนะครับผมก็มาแถลงเพียงเท่านี้นะ สำหรับเกม King of Fighter ก็คือสรุปก็คือผมโดนระงับ ID นะครับ ด้วยสาเหตุอะไรเดี๋ยวผมก็จะมาไลฟ์ รวดเดียวนะครับทีเดียวเลย ในวัน กี่โมงดี5 โมงนะครับวันพรุ่งนี้ตอน5 โมงนะครับเดี๋ยวผมจะมา live stream นะครับชี้แจงนะครับนะโอเคนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับตอนนี้คือผมง่วงนอนแล้วบ๊ายบายครับ